วิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักอินเทอร์เน็ตมีส่วนช่วยให้นักเรียนเรียนรู้อะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลย อินเทอร์เน็ตนะคะเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันและครอบคลุมกันทั่วโลกทำให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นรวมทั้งยังเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ที่ช่วยในการเรียนการสอนและการดำรงชีวิตได้อีกนะคะยกตัวอย่างเช่น 1. การรับส่งอีเมล 2. การทำข้อมูลส่วนตัว 3. การทำเอกสารต่างๆ 4. การทำธุรกิจต่างๆ 5. การทำธุรกรรมทางการเงิน 6. เครือข่ายสังคมออนไลน์ เครือข่ายสังคมออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น Facebook Twitter Instagram และ Line นะคะ เป็นต้น การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถทำได้โดยใช้บริการจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล โดยเว็บไซต์นะคะจะแสดงข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลที่มีการเชื่อมโยงเนื้อหานะคะที่เกี่ยวข้องไว้ด้วยกันหลายๆหน้าซึ่งสามารถเข้าได้โดยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะคะเช่น Google Chrome Microsoft และ Firefox เป็นต้นนะคะ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตแบ่งเป็น 2 แบบนะคะได้ดังนี้ 1. การสืบค้นข้อมูลแบบ Index Directory นะคะเป็นการสืบค้นข้อมูลจากหัวข้อต่างๆที่มีการจัดหมวดหมู่ไว้แล้ว 2. การสืบค้นข้อมูลแบบ Search Engine นะคะเป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตโดยระบุคำค้นหรือ keyword นะคะเพื่อสืบค้นข้อมูลที่ต้องการนั่นเอง ตัวอย่างการสืบค้นข้อมูลแบบ Search Engine นะคะมีขั้นตอนดังนี้ 1. เข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการในการสืบค้นข้อมูลเช่น www.google.com โดยพิมพ์ลงในช่องที่อยู่เว็บ 2. ระบุคำค้นหาในช่องค้นหาเพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการเช่นขนมไทยแล้วคลิกที่คำว่าค้นหาด้วย Google ค่ะ 3. คลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการที่นักเรียนอยากจะทราบนั่นเองนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เราจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่นมีดังนี้ 1. ใช้ภาษาที่สุภาพและเหมาะสมในการสนทนา 2. ไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม 3. เคารพสิทธิและข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น วันนี้นะคะ การเรียนวิชาวิทยาการคำนวณในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็จบลงในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อตัวเองปลอดภัย ประเทศไทยจะได้ไปต่อค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพา ไป
ตอนผักเจ้าปัญหา โอ้ยโพล่า
อะไรเหรอลิปดา
ลิปดาไม่ไหวแล้วลิปดาจะเป็นลม
โอ้ยนี่ลิปดาหัดออกกำลังกายซะบ้างนะร่างกายจะได้แข็งแรงไม่อ้วนเป็นหมูแบบเนี้ยแถมสุขภาพดีด้วยนะมาเถอะยอมเหนื่อยหน่อยอีกนิดเดียวก็จะครบรอบแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ลิปดาไม่ชอบออกกำลังกายนี่นาเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนเอาของกินใส่ปากยังง่ายกว่าอีก
อย่าบ่นหน้าลิปดามาเร็วใครไปถึงศาลาตรงโน้นก่อนคนนั้นชนะ
เย้ลิปดาถึงก่อน
ลิปดาต้องขี้โกงอีกตามเคยแน่ๆเลย
เออาก็หาว่าลิปดาขี้โกงชอบใส่ร้ายลิปดาตลอดเลยอะ
แล้วนี่ออกกำลังกายเสร็จแล้วลิปดาจะไปไหนต่อ
อ๋อลิปดาต้องไปซื้อผักให้คุณแม่ที่ตลาดน่ะ
โอเคงั้นเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะมืดซะก่อน
แย่แล้วโพล่า
ฮะอะไรเหรอลิปดา
เฮ้ยลิปดาลืมไปแล้วว่าคุณแม่ให้ซื้อผักอะไรบ้างอะสิ
โอ้ยลิปดาแล้วทำไมไม่จดมาเล่า
ก็ลิปดาลืมนี่นาโหยทำยังไงดีล่ะ เอาแล้วสิเกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วลิปดาจะทำยังไงดีนะ
คิดออกแล้วโทรศัพท์มือถือไงล่ะลิปดา
อ๋อจริงด้วยเราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทางโทรศัพท์มือถือนี่นา รวดเร็วฉับไวทันใจ คุณแม่คะคุณแม่จะเอาผักอะไรบ้างคะลิปดาลืมค่ะ
อ๋อเอาผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาจ้ะ
จัดไปค่ะคุณแม่เดี๋ยวเจอกันนะคะ โพล่าโพล่าอันไหนคือผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาเหรอ
โอ้ยอันนี้โพล่าก็ไม่แน่ใจเราถามแม่ค้ากันเลยไหม
แม่ค้าจ๊ะเอาผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาค่ะ
หยิบใส่ตะกร้าเลยลูกแล้วก็เอามาจ่ายตังค์ที่ป้า
อ๋อผักสามอย่างที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ
โอ้ตรงนั้นแหละจ้ะอยู่แถวนั้นแหละหาดูโพล่าว่าเราโทรถามคุณแม่อีกรอบดีกว่า
ฮัลโหลผักที่คุณแม่ฝากให้ซื้อน่ะหน้าตามันเป็นยังไงเหรอคะ
เออแม่จะพูดยังไงดีล่ะเอาแบบนี้นะลิปดาคุยกับแม่ทางแอปพลิเคชัน LINE ดีไหมจ๊ะ
เฮ้ยมันคืออะไรเหรอคะ
เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้คนนิยมใช้กันมากนอกจากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกันได้แล้วยังสามารถส่งรูปภาพและวิดีโอที่ต้องการได้อีกด้วย
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวแม่จะส่งรูปผักที่แม่ต้องการไปให้ทางไลน์ลิปดาก็เปิดดูแล้วก็ซื้อตามรูปที่แม่ส่งไปเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ ดีนะที่มีแอปไลน์ไม่งั้นลิปดาซื้อไม่ถูกแน่ๆเลยอะแม่ค้าเขาก็วุ่นๆไม่ว่างตอบลิปดาซะด้ วย
การสื่อสารมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบก็มีเหตุผลในการเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นจดหมาย โทรศัพท์ อีเมล หรือแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเป็นโทรศัพท์ ผู้คนที่เลือกใช้ก็จะเป็นกรณีที่มีเรื่องด่วน เพราะสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นทางอีเมล ก็จะเป็นกรณีที่ต้องส่งไฟล์งาน หรือไฟล์เอกสารที่มีข้อมูลมากๆ ถ้าเป็นวิดีโอคอลเราก็จะสามารถเห็นภาพเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ที่เราต้องการจะสื่อสารด้วยได้ และยังมีบล็อกที่จัดเป็นกลุ่มข้อมูลกลุ่มหนึ่งที่นำมารวมกันไว้ เพื่อประโยชน์ในการถ่ายโอนข้อมูลอย่างรวดเร็ว หรือเราอาจจะติดต่อสื่อสารกันด้วยโปรแกรมสนทนาต่างๆ เช่น Facebook ที่สามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแนะนำตัวเอง ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนทั้งแบบข้อความ ภาพ เสียง และวิดีโอ Instagram แอปพลิเคชันถ่ายภาพ และแต่งภาพบนสมาร์ทโฟน และสามารถแชร์รูปภาพสวยๆ อวดเพื่อนๆได้ และที่แม่ใช้ไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับลิปดา เพราะว่าสะดวกรวดเร็ว และสามารถส่งรูปภาพผักเป็นตัวอย่างให้ลิปดาไปซื้อด้วยยังไงล่ะจ๊ะ
ลักษณะการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันโดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันกับคนอื่น เช่น ใช้นัดหมายในการประชุม การแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นในการเรียนเป็นต้น โดยการใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันนั้น สามารถใช้ช่องทางต่างๆ เช่น อีเมล เว็บไซต์ บล็อก โปรแกรมสนทนา หรือโปรแกรมสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ